พี่ก็จดไว้ตลอดเนาะ
จดไว้ ไอ้ก่อนนะก่อนหน้านี้มันล้านหนึ่งแล้ว หลังจากนี้มาก็คือตั้งแต่21พฤษภาคม
อืม
65ถึงณวันนี้ก็อยู่ประมาณ800,000
โอ้โห นี่แค่พันต้นนะพี่นะ
ครับพันต้นอีกเจ้าหนึ่งเขาก็จะ8เหมือนกันครับ
โอ
อีกเจ้าหนึ่ง้เขา700,000
700,000กว่า
เท่ากัน มันคล้ายๆมาก ใบมันคล้าย
เนี่ยดูเก็บอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่คะเนี่ยพี่
นี่เก็บวันนี้ครับ
อ๋อเก็บวันนี้ใช่ไหมถึงว่าแต้มมันเริ่มแต้มเยอะเลย ทรงยังสวยปีนี้ไอ้
ปีนี้ทรงดีกว่าปีที่แล้วครับ
เนาะเหมือนมันเข้าที่เนาะ
มันเข้าที่แล้ว
กี่ปีแล้วคะพี่แปลงนี้
ของผมมัน19เดือน
อ๋อ ปี6 เดือนแต่ลูกยังโอเคอยู่เลยพี่เนาะ
โอเคครับก็
เนาะลูกใหญ่สวย
เที่ยวละตันไม่ค่อยขาดตันต้น
รวมในข้างบนนู้นด้วยวะพี่
ข้างบนมันสองเจ้าครับของพี่กายเจ้าโน้นคนละครึ่งกับผม
อ๋อ
แต่ก็ได้พอๆกันนี่แหละตันกว่า2 ตันมั่งตันกว่า2 ตันนี่
ก็ยังเหลือครบทุกต้นนะพี่
มันก็มีล้มไปบ้างพี่
เนาะมันเป็นที่ลาดอะเนาะ
โคนเน่า ขนาดที่ราดยังมีโคนเน่าเลยครับ
ที่ลาดอะ
พี่พาชมสักนิดหนึ่งได้ไหมพี่
ได้ครับ
เอานุ๊กปะ
เดี๋ยวมันต้องลุยข้ามน้ำมาสิ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่ข้ามน้ำก็ไปไว้ฝั่งคุณไปฝั่งนู้นก็ได้
นี่หนาวแบบ
เรามาส่งต้นกล้าพี่ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ปี ปีกว่าแล้ว
ประมาณ19 เดือนนะครับ
เออส่ง19 เดือนแล้ว
อืมก็ยัง
ส่วนผมตอนนั้นผมไปเอาที่โน่นแล้วที่
ไปเอาที่บ้านไปเอาที่
นาคา
ใช่ใช่ไปเอาที่รีสอร์ท
ยังเขียวเหมือนเดิม
ไอตัวรถพังนี่ก็ เริ่มไม่เก็บแล้ว
แล้วทางนั้นลูกน้องมาส่ง
ใช่ใช่ครับ
นี่เลยให้ไปขับทางเรียบเอา
ลูกน้องก็บอกนะที่รถมันสไลด์นะ อึดอึดอึดไม่เป็นไรเดี๋ยวไฟฟ้าเขาวะ
มันมั่นใจ
น้ำจะ
โอ้บรรยากาศน้ำขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ไป
ผมก็นอนนี่เลย
เหมาะเลยอย่างเงี้ย
เหมือน
บ้านเพื่อนไม่นอนเลย
พายุมันเข้าหรือเปล่านะพี่นะ
มันก็เป็นอย่างนี้ครับ แต่ของเมื่อวานนี้ตกหนักหน่อย
อืม โอ้ของพี่มันได้ที่แบบเนินอย่างเงี้ยเนาะ
ที่เนินแล้วก็ที่ ใหม่ด้วยครับ
มันได้เปรียบเขาตรงนี้ละน้ำมันไม่ขัง
แต่ถามว่าเป็นไหมมันก็เริ่มเป็นนะครับไวรัส
อืม
ที่ตัดก็คือไวรัสเกือบทั้งหมด
อืม
แต่ของผมมันมีแต่รากเน่า
อ๋อ
คนละครึ่งกัน
โอ้สุกเนาะ
แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะพี่
ก็โอเคครับ ข้างบนจะ
โอ้แล้วต้นเขียวเลยพี่คะแปลว่าความชื้นมันสูงมากนะเนี่ย
มันจะหมดคอแล้วครับ
สูงเป็นตะไคร่แล้ว
มันหมดผมใส่ ปุ๋ยไม่ทันหมดคอแล้ว
อืม
แต่ข้างบนยังดีอยู่ ข้างบนเต็มคองั้นอยู่ แต่ข้างล่างเริ่มหมดแล้ว
อ๋อนี่มีขยับใส่น้ำตามขึ้นไปใช่ไหม
ครับมันจะ
ช่วงร้อนใช่ไหมพี่อันเนี้ย
ครับ พอมันผมเก็บถึงนี่ผมก็ขยับขึ้นมาสุด มันไม่ชนหัวไง
อืม
มันก็จากขยับขึ้นมาก็ไปอย่างนู้น
<laughs>
อันนี้เก็บไงพี่ใช้บันได
บันไดครับ ใช้ตะกร้อมันเป็นแผล
อ๋อตอนที่เราดันขึ้นไปใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
พี่เนาะ
เวลา มันไม่หยุดเนี่ยมันหมุนตามพอหมุนตามก็เป็นรอย
อ๋อบันไดดีกว่า
บันไดครับ ช้าหน่อยก็
ช้าหน่อยแต่ว่าลูกมันไม่เสียเนาะ ถือว่าต้นก็ยังเยอะนะ
นี่มันเน่าอย่างนี้ครับ
อ
เน่าอืย่างนี้เยอะของผม
ม
นี่ไงพี่มันชื้นมากไงจนมอสขึ้นเลยอ่ะ
ช่ว
อืม
งแรกๆฝนแรกมันเป็นเลย มันก็อยู่บางต้นผมรักษาอยู่
อืม
นี่อย่างเงี้ยมันอยู่มาเป็นเดือนแล้วนะ
โอ้ ต้นนี้สุดต้นนี้เทพจัดเลยอะหายไปครึ่งแล้วมันยัง
อืม
หายไปครึ่งอยู่
อยู่
โอ้
แต่ที่นี่ความชื้นเยอะจริงๆเพราะว่าปกติไม่ค่อยเห็นแบบ
อืม
หมด
พวกมอสพวกอะไรอย่างเงี้ย ขึ้น
ก็ผมก็จะฝืนไปให้จนมันไม่ไหวแล้วแหละค่อยจะลด
ราคามันยังได้อยู่พี่
อืมก็ ยังได้ตังค์อยู่
ราคา20 กว่าอยู่ครับ
อ่า
อืม
ก็
ที่นี่20กว่าอยู่
เก็บไปก่อนพี่ยังพอเก็บได้อยู่เลย
ยังได้อยู่ครับข้างบนเต็มคอเลยไม่ใช่อย่างนี้ข้างบน
โอ้
โซนจากขึ้นข้างบนขึ้นไปมันจะดีประมาณไร่หนึ่ง
อืมครับ
มันผัดกัน
อ่า
ช่วงก่อนข้างล่างมีข้างบนไม่มี พอข้างล่างหมดข้างบนมันก็จะตอบมาอีกหน่อย
อื
อ๋อ
ม
ก็พอได้ครับเท่าละตัน
เนาะที่เราตายก็ยัง
ตันกว่า
มองเห็นเงินนะ
พอได้
ยังพอได้อยู่พี่
ก็พอได้ครับ
พอ
พัก
ผมก็ไม่ค่อยเหลือหรอกครับผมเอาไปลงทุนแปลงนู้นเยอะ
อืมไอ้แปลงนู้นกี่เดือนแล้วพี่
แปลงนู้นไอ้ ชุดแรกก็เริ่มได้เก็บแล้วครับ
โอ
3-4 เก่ง
้
แต่ไอ้ชุดที่รถไหลก็ประมาณเดือนหน้าก็น่าจะได้เก็บเดือนหน้า
พอได้พอได้
<laughs> จุดรถ
ก็ยังทันราคานะพี่นะทำไปเล่นไปนะ
ไม่น่าจะทันนะครับไม่ทันก็ขอให้มีของอย่างให้ต่ำกว่า10
ไม่ ก็
บาทก็โอเคแล้ว
เออได้สัก
ใช่ใช่ใช่
10 กว่าบาทนะ
10 กว่าบาทก็โอเคแล้ว
ครับ
แต่เท่าที่ผมมาอาจจะโชคดีหน่อย
เออ
ก็ต่ำกว่า15
เนาะ
ใช่เพราะพี่มากระดวง
15 ขั้นต่ำ
พี่มานี่คือ15แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นตึ
ข้นตลอด
ลอด
นะ
จะยืนอยู่ที่20ปีที่แล้ว
ไม่มีลง อืม
อืม
แต่ปีนึง จัดไป30 กว่าบาทก็ยังโอเคหลายรอบอยู่
โอ้โห
โอ้โห
34ประมาณ 2-3 รอบอยู่
ครับ
เพิ่งลงขยับลงก็ถือว่าไม่ขี้หรอก20 กว่าบาท
ครับ20 กว่าบาทนี่ผมเป็นผมไม่ ขายได้อยู่ไม่กี่รอบเองนะของเรา
อืม
ถือว่าพี่เขียวโชคดี
มันชื้นที่นี่มันชื้น
โชคดีอากาศ มันได้ด้วยครับ
ใช่อากาศมันเย็นเนาะ
ผมนอนนี่ผมห่มผ้าทุกคืน
มันหนาวเนี่ย
หนาว เมษาหน้าร้อนหน้าอะไรก็ต้องห่มผ้าทุกคืนเลยที่นี่อากาศมันชื้น
อืม
อากาศมันชื้นดูจากพื้นดูจากต้นมันที่เป็นตะไคร่เขียวๆมันเขียวแบบนี้
อืมแต่ก็ดีต้นมันไม่ เป็นโรคเป็นราอะไรแบบ
นี่มันก็มีเป็นอย่างนี้มั่ง
มีบ้างนิดหน่อย
มันมีแล้วก็ถือว่าเล็กน้อยพี่
เน่า
พอมีปุ๊บมันก็มีทุกแปลงครับ
ครับอันนี้มันทุกแปลงอยู่แล้วพี่
ผมก็หนีไปหาปลา3-4 วัน กลับมาโอ้โหฝนตกเป็นอาทิตย์อ่ะพอมาดูอีกทีโอ้
อืม
ทำไมโคลนเน่าเยอะแถว ก็จะดูแล
แต่ว่าดินมันอุ้มน้ำดีนะพี่นะ
ดินเอียงจะอุ้มน้ำ
เพราะว่าขนาดดินมันเอียงแบบนี้เนาะน้ำมันไหลลงแท้ๆมันยังมีบ้างแต่ว่าดินมันอุ้มน้ำดี
อืม วันนี้ก็เก็บกันอยู่ใช่ไหมพี่
ครับเก็บอยู่ข้างบนนี่ ใกล้ๆนี่
คนเก็บที่นี่แบบต้องแข็งแรงจริงนะพี่เดิน
เพราะมันเป็นเด็กของผม
<laughs>
10 กว่าปี20 ปี เอามาเลี้ยงดูปูเสียเลย แต่ค่าแรงผมก็ให้เต็มที่เหมือนกัน500 400
อืมครับ
เพราะมันเหนื่อย
ครับ
อยู่ในนี้ยังเย็นเลยนะไม่ร้อนเลยนะ
อืมบรรยากาศดี
แล้วบรรยากาศดี
ทีแรกมาก็ไม่เชื่อสายตานะนี่มาครั้งที่ สองครั้งที่สามหรือมั้งก็ยังเขียวเหมือนเดิม
ใบดูภายนอกสวย
อืมยังเขียวเหมือนเดิม
โอ้ก็สู้กับไรแดงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
อืม
ช่วงแรงโอ้โหไรแดงมาก็3 วันฉีด3 วันฉีด นี่เพิ่งจะอยู่เพิ่งจะหาย
ครับ
ยังมีร่องรอยอยู่เลยไรแดง
ใช่ค่ะ
อืม แต่ลายแดงที่ชื้นๆอย่างนี้ไม่น่ามาเลยนะพี่นะ
มาเยอะเหมือนกันครับ
อืม
โดยเฉพาะหน้าแล้ง
ครับ
หน้าหนาวนี่แหละมันมาหน้าหนาวก็จะมาแล้ว
A1 40 บาทค่ะ
อืม ลูกนี่ก็ยังได้ทรงอยู่นะพี่เนาะ
ขาวดำค่ะขาวดำ
เนี่ยทรงเอเกือบหมดครับ
ครับใช่
ถ้าเป็นสีค่ะพี่เป็นลายเส้นหรือว่า
นี่ขนาดต้นสูงขนาดนี้นะ
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าเนี่ยนะอย่างไรเอหลายลูกเลยนะ
ผม เอเกือบหมดครับ
ครับ
เพราะปีแรก A B C รวมกันถึงจะได้ครึ่ง
อ๋อ
แต่ตอนนี้ตันหนึ่งก็จะมี A อยู่ประมาณสัก600-700แล้ว
อืมครับ
ทรงดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ มันเหมือนมันเข้าที่ของมันแล้วพี่
มันเข้าที่
ครับ
ลูกปีที่แล้วขั้วมันก็ยาวปีที่แล้ว
ครับ
ถ้าเป็นลายเส้น A1 อยู่ที่80 บาทค่ะ
โอ้นู้นเก็บไปอยู่ข้างบนนู้นนะเนาะ
อยู่ข้างบนครับ
ปลูกทั้งหมดประมาณกี่ต้นนะพี่แปลงนี้
แปลงนี้ ประมาณ1,000ครับ
1,000ต้นเนี่ยสมมุติว่าถ้ายอดขายเนี่ยพี่เราถามกันแบบชาวบ้านชาวบ้านยอดขายประมาณสัก คิดว่าประมาณสักเท่าไหร่พี่
ยอดขายเลยครับ
ครับ
มันก็ดูตัวเลขก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ลองพอประมาณการให้ คนที่อยากจะทำมีกำลังใจได้ไหมพี่
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสมุดผมแล้วกัน
อันนี้ เจาะลึกวันนี้เรามาเจาะลึก
ผมนี่บรรยากาศแบบ ราคา
นี่ครับ จาก นี่ครับ
พี่ก็จดไว้ตลอดเนาะ
จดไว้ ไอ้ก่อนหน้านี้มันล้านหนึ่งแล้ว หลังจากนี้มาก็คือตั้งแต่21พฤษภาคม
อืม
65ถึงณวันนี้ ก็อยู่ประมาณ800,000
โอ้โหนี่แค่พันต้นนะพี่เนาะ
ครับพันต้นอีกเจ้าหนึ่งของเขาก็เกือบ8เหมือนกันครับ
โอ
อีกเจ้าหนึ่ง้เขา700,000
700,000กว่า
เท่ากัน
โอ้ยพูดถึงแล้วก็ยังมันก็ยังไม่เป็นอะไรแบบนี้นะน่าดีใจเนาะ
นี่พี่มาดูมุมนี้ค่ะมันสวย
อืม วันนี้เจาะลึกกันถึงไอ้นี่เลยนะ
ถึงบัญชี
ถึงบัญชีเลยนะวันนี้นี่ดูดิ
ผมก็อยากรู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ก็ จดไป
ดีพี่มีข้อมูลครับ
รายได้เท่านี้ค่าใช้จ่ายมันก็
ใช่ค่าใช้จ่ายมันก็อย่าพูดถึงว่ามันก็มีอยู่พี่แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าแบบว่า
ผมก็วิเคราะห์ได้เลยค่าใช้จ่าย
ครับ
มันจะกินของผมวันละบาท
วันละบาท
วันละบาทเลย
อืม
ต่อต้น
ต่อต้น
อ๋อ
ถ้าเอาเต็มที่นะ
ครับ
ต่อต้นต่อวัน
อ๋อวันละ1 บาทนะพี่เนาะค่าใช้จ่าย
วันละ1 บาท
ต่อต้น
น้ำตรงนี้มันแห้งมาแล้วพี่
นี่ไม่แห้งนะครับมันเป็นน้ำห้วย
ลึก ลึกไหมตรงนี้
โชคดีจัง
ลึกครับเอาไม่โครมาล้วงก็สุดคอไม่โคร
โอ้
ลึกนิดหัว
เหมือนดูเหมือนไม่ลึกเนาะ
เออดูมันตื้น
ดูเหมือนไม่ลึกดูเหมือนเป็นลำห้วยตื้นๆอะไรอย่างนี้
แต่ก่อนก็เป็นลำห้วยครับ ไม่โครมัน หลอกเที่ยงขึ้น
อ๋อ
ไปเดี๋ยววันนี้เราเอาต้นกล้ามาส่งพี่เขียวด้วย
มา
ตัวนี้เอามาซ่อมหรือว่าเอามาปลูกเพิ่มนะพี่
เอามาซ่อมครับ
เอามาซ่อมเนาะ พี่เขียวก็มีอีกหลายแปลง แปลงกำลังเก็บก็มี
ถ่ายคลิปไม่ทัน
กำลังจะได้เก็บก็มี
ใช่ค่ะ ถ่ายไม่ทัน ชอบลูกนี้ลูกมันสวย
โอเคเดี๋ยวนี้เรามาลงต้นกล้ากันนะครับ โอเคขอบคุณพี่เขียวมากนะครับครับ